Item ต่อไปค่ะ เรามาดูแหวนอีกหนึ่งวง ลุคที่ได้เวลาใส่แหวนวงนี้มาแล้วเหมือนเซเลบจริงๆนะคะ เป็นแหวนเงิน เก้าสองห้า ชุบทอง ยี่สิบ เค ประดับด้วยบุษราคัมทรงกลม หนึ่งจุดสาม มิล ห้าสิบสี่ เม็ด น้ำหนัก ศูนย์จุดหกเก้า กะรัต ไวท์โทแพซทรงกลมรวมกัน สิบเก้า เม็ดนะคะ น้ำหนัก ศูนย์จุดสามเจ็ด กะรัต รหัสสินค้า หนึ่งสองสามแปดหนึ่งสี่ ออกแบบได้รับแรงบันดาลใจมาจากผีเสื้อแล้วก็มาตอมเกสรดอกไม้ แต่ถ้าลูกค้าไม่อยากได้ผีเสื้อ
ค่ะ
พี่แจ๋วทำให้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะแยกผีเสื้อออกให้ได้ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
โอ้โห ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่ม
คุณผู้ชม
สำหรับลูกค้าทางช่องนะคะ
สวยมาก ค่ะ
ปกติทุกอย่างต้องมีค่าใช้จ่าย เพราะว่าค่าต้นทุนเนี่ยสูงมาก
แต่เห็นบอกว่ามีผีเสื้อแบบนี้แล้วเหมือนงานแกลเลอรี่ที่เวลาเราไปเดินงาน jewelry fair
ใช่ ตัวนี้เป็น เอ่อ แหวนที่เราออกแบบเฉพาะ คือไม่เห็นโดยทั่วไปแน่นอน
ค่ะ
คือหนึ่ง เขาเรียกว่าหนึ่งคอลเลกชันของคุณลูกค้าค่ะ ควรจะมีแหวนที่มีความพิเศษไม่เหมือนใคร
อ่ะที่ไม่ใช่แหวนแถวหรือแหวนแบบว่าเป็นพลอยเม็ดเดี่ยวธรรมดา
เอาไว้
โซลีแทร์ธรรมดา
ใช่ เป็น เป็นแหวนที่มีความพิเศษค่ะ ในเรื่องของรูปแบบของการดีไซน์ แล้วเวลาใส่เนี่ย ทุกคนต้องเหลียวมอง
อือหือก็คือวงนี้
ค่ะ น่ารักค่ะ แหวนวงนี้
แล้วก็ด้านหลังมีรองลายมาให้นะคะคุณผู้ชมจริงๆทำงานยากมากเลย เพราะว่าตรงช่วงที่เป็นเกสรดอกไม้ที่เราฝังด้วยบุษราคัมเนี่ย คือถ้าเกิดฝังไม่ดีพลอยจะกระโดดออกมา อันนี้พลอยไม่มีกระโดดออกมาเลยนะคะ ลูบไปแล้วเนียนสนิทมากๆ แล้วจริงๆเขาเป็นทรงโดมนะไม่ได้แบน ฉะนั้นเทคนิคการฝังพลอยแบบนี้ช่างไม่ธรรมดา
ค่ะ
แล้วหล่อตัวเรือนเป็นผีเสื้อก็มาแบบสมบูรณ์แบบเป็นผีเสื้อที่ไม่ได้มาแบบแบนๆแต่เป็นตัวแบบสามร้อยหกสิบองศา
ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการที่จะหักนะคะ เพราะว่าเราใช้ เอ่อ เครื่องเลเซอร์ในการเชื่อมผีเสื้อตัวนี้เข้ากับตัวฐานอย่างแข็งแรงแล้วก็มั่นคง
ค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากให้พี่แจ๋วถอดผีเสื้อออกให้ทำให้ได้
ค่ะ ดูแลให้ค่ะ
ไม่มีปัญหา
ค่ะ
นะคะ ลูกค้าอยากเห็นทับทิมพม่าวงนี้ อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมขนาดเม็ดเล็กเม็ดเมื่อสักครู่นี้กะรัตละสองแสน
กะรัตละสองแสน สียังไม่มีไฟเปิดเท่าแหวนเลยค่ะ
ยังไม่เนื้อแก้วเท่าที่แหวนที่เราโชว์เลยนะคะ อันนี้เผาเก่ากับเผาใหม่ต่างกันยังไงคะพี่แจ๋ว
คือเผาเก่าเนี่ยเป็นการที่เร่งสีให้เกิดขึ้นได้เร็วกว่าที่เราจะต้องมารอตามธรรมชาติเราจะไม่มีการเคลือบสารใดๆ
อือฮึ
คือมันเป็นความสวยงามของแร่หินที่อยู่ในตัวของพลอยอยู่แล้ว
ไม่อุดแก้ว
ใช่ค่ะพอเราเพิ่มความร้อนเข้าไปเท่านั้นน่ะ
ไม่เติมสีเติมสารเคมี
สีพลอยก็คือเกิดขึ้นมาแบบเป็นนางงามเกิดเร็วกว่ากำหนด
แล้วตอนนี้ไซส์ ห้าสิบห้า ใกล้จะหมดแล้วนะคะ คุณผู้ชมเหลือ สาม วงสุดท้าย ใครสนใจยังไงช้อปปิ้งได้เลยนะคะ